คำว่า have นะคะ ใครๆก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่ามันแปลว่ามีใช่ไหม แต่ว่ามันสามารถนำมาขึ้นต้นประโยคนะคะ และก็จะทำให้มันเป็นประโยคอวยพรคนอื่นได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ เราสามารถบอกกับคนที่เราอยากจะอวยพรเขาได้ว่า Have a Merry Christmas Have a Merry Christmas นะคะ Merry มันแปลประมาณ cheerful lively ขอให้แบบว่าสนุกสนานครื้นเครงขอให้มีคริสต์มาสที่ดี happy happy นะคะ Have a Merry Christmas หรือว่าในสถานการณ์อื่นๆ Have a good time Have a good time อวยพรให้เขาแบบว่ามีความสนุกสนานจะออกไปปาร์ตี้อะไรต่างๆนะคะ Have a good time หรือ have fun have fun นะ ขอให้สนุกสนุกนะจ๊ะ have fun fun แปลว่าความสนุกสนานนะคะ หรือว่าสนุกสนานนะ fun have fun หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะขายของให้ต่างชาติแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถอวยพรให้เขามีวันที่ดีๆได้นะคะ หรือว่าสามีจะออกจากบ้านแล้วใครจะออกจากบ้านก็จะไปแล้ว Have a good day Have a good day ขอให้มีวันที่ดีๆนะจ๊ะ Have a good day อวยพรเขานะคะ หรือว่าถ้าเป็นเย็นและเย็นและ Have a good evening เย็นและค่ำและ Have a good evening ขอให้มีช่วงเย็นช่วงค่ำคืนดีๆนะจ๊ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคนเนี่ยเขาจะเดินทางใช่ไหมคะ เราสามารถอวยพรให้เขาเดินทางโดยสวัสดิภาพได้ โดยการพูดว่า have a safe trip have a safe trip trip การเดินทางเนาะ safe safe F E ด้วยนะคะ have a safe trip ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ หรือจะพูดว่า have a safe journey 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 แบบม้วนลิ้นนิดนึง journey have a safe journey journey ก็ความหมายเดียวกับ trip เนี่ยนะการเดินทางนะคะ have a safe journey ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยจะบินรู้แล้วเขาจะบินนะคะ เปลี่ยนจาก trip journey หรือว่าจะใช้ trip journey ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะเจาะจงเป็นบินเนาะ have a safe flight คำว่า flight เนี่ยมันต้อง fl มันต้องมีเสียงควบด้วยนะ fl fl flight have a safe flight นะคะ ขอให้บินโดยสวัสดิภาพนะคะหรือว่าจะส่งเขาไปนอนและนะ Have a good night have a good night ขอให้ฝันดีนะคะ เดี๋ยวขอให้ good night เนี่ย ขอให้มีค่ำคืนที่ดีก็คือนอนดีๆนะจ๊ะ have a good night นะคะ หรือว่าจะบอกว่าขอให้ฝันดีก็ have sweet dreams have sweet dreams อันนี้เนี่ย sweet นะ dreams มันเติม s ด้วยนะ ก็ไม่ต้องไปใส่ a sweet dreams ให้เป็น have sweet dreams อย่างนี้เลย เพราะ dreams คืนหนึ่งคงหลายเรื่อง ขอให้ฝันหวานนะจ๊ะ ฝันดีคือฝันหวานของภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะโอเค ยังไงก็คำว่า have เนี่ยนะคะ อย่าลืมว่ามัน have เสียง v เนี่ยมันเป็นเสียง v v v อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เสียงท้ายของคำว่า have เนี่ยนะคะ ก็มันจะเป็น have have อย่างนี้นะคะ have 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 a good day, have fun, have a good time นะ แล้วก็จริงๆแล้วคำว่า have เนี่ยนะคะ นอกจากมีนอกจากขึ้นต้นประโยคเป็นการอวยพรแล้วเนี่ย มันมีความหมายอื่นและฟังก์ชันอื่น เอาไปเป็น กริยาช่วยในประโยคบางประเภทได้อีกนะคะ มันมีเยอะแยะเลย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะคลิปยาวไปนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะมาพูดเรื่อง have อีกแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ให้กำลังใจเชอรี่หน่อยนะ คลิกไลค์นะคะ love share comment กันบอกกันเข้ามาได้นะคะ ว่าอยากจะให้เชอรี่แชร์ภาษาอังกฤษเรื่องอะไรนะคะ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขค่ะ Have a good day, have a good evening, have a good night วันนี้เชอรี่ไปก่อนนะคะ ครูเชอรี่ English Bright ค่ะ Keep learning English, guys. Bye.